สวัสดีครับ ผมไกด์เครื่องบินกับสองไกด์ป่วนชวนท่องโลก วันนี้เรามาอยู่ใน feel บรรยากาศที่แบบ เงียบๆสงบสงบนะครับ ในสไตล์ของ ช่วงที่ต้องบอกว่าหลายๆคนเนี่ยเกิดวิกฤตในชีวิตของตนเอง รวมถึงตัวผมเองด้วยนะครับนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นอย่างไร วันนี้ผมขอเล่าเรื่องเกี่ยวกับช่วงที่เกิดวิกฤตโลกนะครับ โรคติดต่อที่เกิดภายในโลกของเรานั่นคือช่วงของโควิดระบาดนะครับ ต้องบอกก่อนว่า ไกด์หรืออาชีพมัคคุเทศก์อย่างผมเนี่ยหัวหน้าทัวร์ที่เดินทางไปท่องโลกกว้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในประเทศก็ดีหรือต่างประเทศก็ดี จะเป็นยุโรปก็ดี จะเป็นสหรัฐอเมริกาก็ดี หรือจะเป็นออสเตรเลียก็ดี ผมเดินทางมาเยอะเนาะแต่ก็เป็นครั้งแรกนะที่มันเจอปัญหาที่ทำให้ผมต้องหยุดการทำงานนะครับ มันทำให้ผมต้องรู้สึกว่าการทำงานของเราเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมไปมากนะครับ มันทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ย ชีวิตมันมันมันแย่ว่ะ ชีวิตมันไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับนะก็ บอกตรงๆครับในช่วงโควิดเนี่ย ต้องบอกก่อนอย่างนี้ วันนี้ที่ผมมาเล่าเรื่องให้ฟังเนี่ย ผมอยากจะให้ทุกคนเป็นกำลังใจนะว่า ไม่ใช่แค่อาชีพตัวผมเอง ทุกคนรู้อยู่แล้วครับโควิดเนี่ยมันเกิดจากอาชีพที่ อ่ามันเกิดจากโรคโรคหนึ่งที่เราไม่สามารถคุมได้นะครับ แล้วก็มันเกิดจากใครคนหนึ่งก็ไม่รู้นะครับ จนในที่สุดแล้วเนี่ยมันทำให้โรคนี้ระบาดทั่วโลกนะครับ โดยระยะเวลาอันไม่นาน แต่จุดเริ่มต้นของมันจริงๆเนี่ยอยู่ที่เมืองอู่ฮั่นประเทศจีน เราก็คงรู้กันอยู่ดีในข่าวของต่างๆเนาะนะครับ เชื่อไหมว่าตอนที่มันเกิดระบาดในอู่ฮั่นตอนนั้นผมยังบินอยู่เลยนะ ยังมีบินอยู่ยังไปอยู่ยุโรปยังไปอยู่ที่อังกฤษอยู่เลย ยังยังยังได้ข่าวอยู่ว่าเฮ้ย มันมีโรคอะแต่เราไม่คิดว่ามันจะเร็วขนาดนี้แล้วมันจะไม่ไวขนาดนี้นะครับ หลังจากนั้นเอง เราก็คิดว่าเฮ้ยไม่นานหรอกแต่มันก็เหมือนโรคทั่วไปโรคซาร์โรคไข้หวัดหมูนะไข้หวัดวัวบ้าอะไรพวกนี้คือมันไม่ระบาดร้ายแรงขนาดนี้เราก็ไม่คิดนะครับนะก็ เราก็ยังคิดเดินทางต่อเลยยังไปเรื่อยๆ จนในครั้งสุดท้ายตอนนั้นเนี่ยผมจำได้คณะสุดท้ายที่เดินทางไปกับผม ตอนนั้นอยู่ที่ประเทศอินเดียนะครับ ซึ่งทางฝั่ง ยุโรปก็ดีนะครับ หรือว่าทางฝั่งเอเชียหลาย ๆ ประเทศเนี่ยเริ่มมีการแบนการเดินทางแล้ว แต่ตอนนั้นผมอยู่ในประเทศอินเดียเลยนะกำลังจะข้ามฝั่งไปฝั่ง เนปาลนะครับนะเพื่อจะไปที่ จุดที่ถือกำเนิดของพระพุทธเจ้า นะครับ ผมบอกก่อนเลยว่ามันเป็นอะไรที่ ไม่คาดคิด ซึ่งวันวันเฉียดเฉียดกันนะเขาเรียกว่าวันคาบเกี่ยวนะครับ สมมุติว่าวันนี้ ผม จะเดินทางอีกวันหนึ่งนะครับ เขาจะไม่ให้ผมกลับที่อินเดียนะครับเพราะเนื่องจากว่ากรุ๊ปทัวร์เนี่ยเวลาซื้อตั๋วเครื่องบินต้องซื้อตั๋วไปกลับเนาะนะครับระยะเวลาตอนนั้นเนี่ยมันทำให้เกิดเรื่องราวต่างๆมันทำให้เกิดอุบัติเหตุนะครับทุกคนเนี่ยอยากกลับบ้านตัวผมเองต้องบอกก่อนว่า ผมอยากกลับบ้านมากนะครับผมอยากกลับบ้านผมผมไม่รู้ว่าผมมาเจออะไรกับปัจจุบันผมไม่รู้จะต้องเจอกับโรคร้ายแรงแค่ไหนผมไม่รู้เลย นะฮะจนในที่สุดแล้วก็เอาละ เนาะได้เดินทางกลับนะครับนะหลังจากที่ข้ามจากฝั่งเนปาลกลับมาที่ประเทศไทยอ่าที่อินเดีย นะครับก็เลยทำให้รู้สึกว่าเฮ้ย มันได้เดินทางกลับแล้วโอเคมีความสุขขึ้นนะครับพอเดินทางกลับมาถึงบ้านตอนนั้นเนี่ยก่อนที่จะถึงบ้านผมคุยกับลูกค้าบนรถบัสบอกว่าเฮ้ย ผมมองว่าคุณลูกค้าครับผม มั่นใจเลยว่าถ้าเมื่อไหร่อินเดียระบาด โรคนี้อยู่ไม่ได้ละโรคนี้จะต้องมีการระบาดหนักและอินเดียจะเป็นประเทศที่หนักจริงๆนะฮะคำพูดคำนี้ตอนนั้นลูกค้ายังไม่เชื่อด้วยนะบางคนลูกค้าคิดว่าเอ้ยไม่มีหรอกเครื่องบินเดี๋ยวมันก็หายเดี๋ยวมันก็สร้างวัคซีนได้นะครับแต่จนถึงปัจจุบันนี้ยังไม่มีวัคซีนรักษา ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ผมใช้เวลาจนถึง ต้องเรียกว่าเกือบหนึ่งปีนี่ครับแต่ผมนอนว่างอยู่เฉยๆแปดเดือนเต็มๆนะฮะทุกคนคงได้รู้ข่าวกันแล้วแล้วควรรู้สึกว่ามีการทำงานอยู่ในบ้านเขาเรียกว่า work from home ใช้เวลาการทำงานอยู่กับบ้านใช้เวลาการอยู่กับบ้านอย่างเดียวห้ามไปทำงานห้ามออกจากนอกบ้านเขาเรียกว่ามี มีการเบรกทุกสิ่งอย่างเอาไว้ในระยะเวลาสามเดือน แต่ผมเจอมากกว่าทุกคนคือแปดเดือนเต็มๆที่ผมจะต้องอยู่กับบ้าน ทำอะไรก็ไม่ได้ไปไหนก็ไม่ได้ไม่มีงานทำผมนอนร้องไห้ ผมเครียดผม ผมไม่รู้จะทำอะไรเพราะเนื่องจากว่าผมเองก็มีภาระแต่ว่า ผมยังโชคดีที่ว่า ผมมีบ้าน ผมมีรถ ผมมีแม่แล้วก็มีพี่สาวที่คอยดูแลนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเองก็เลยไม่ไม่เดือดร้อนมากกว่าคนอื่น แต่หลายๆคนที่เดือดร้อนในช่วงนั้นเนี่ยผมเข้าใจแล้วก็ รู้สึกว่าเฮ้ยมันแย่มากอะชีวิตมัน ทำไมมันแย่ขนาดนี้จากรายได้ผมเนี่ยเนาะแต่ก่อนเนี่ยผมเคย เคยสามารถบินและได้เงินเคยสามารถหางานเคยบินและได้เงินเดือนเงินเดือนต่ำๆเนี่ยผมหาได้คือหลักหนึ่งแสนบาท ผมหาได้ในทุกๆวันผมสามารถหาได้ในทุกๆเดือน แต่พอมาตอนนี้เวลานี้เนี่ยมันเกิดจุดเปลี่ยนแปลงในชีวิตซึ่งไม่เคยคิดเลยว่า เรื่องแบบนี้มันจะเกิดในชีวิตผมเรื่องแบบนี้มันจะทำให้เรารู้สึกว่ามัน มันเปลี่ยนชีวิตเราจริงๆนะครับผมถามหลายๆคนเนาะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงหรือว่าจะเป็นคนที่ทำงานอาชีพเดียวกันหรือจะเป็นนอกสายอาชีพหรือจะเป็นต่างอาชีพหรือจะเป็นคนต่างประเทศ ผมได้คุยกับพวกเขาเหล่านั้นได้คุยกับเพื่อนๆได้คุยกับพี่ๆน้องๆทุกคนบอกไปเสียงเดียวกันว่าการท่องเที่ยวจะกลับมาอย่างน้อยคือ สองถึงสาม ปีขึ้นไป ซึ่งผมบอกเลยว่ามันโหดร้ายมากกับชีวิต และตอนนี้เองเนี่ยถามว่าเฮ้ยผมต้องทำอะไรแล้วผมจะต้องอยู่ยังไง นะครับผมบอกก่อนเลยว่าคนหลายๆคนที่ยังมีงานทำในตอนนี้นะครับ คนหลายๆคนที่ยังมีเงินเดือน คุณเงินเดือนน้อยคุณเงินเดือนหมื่นกว่าบาทคุณเงินเดือนไม่เยอะคุณเงินเดือนที่แบบ ผ่านไปเดือนเดือนเนี่ย ผมบอกเลยว่าคุณยังโชคดีกว่าผมอีกเยอะ คุณยังโชคดีกับกว่าหลายๆคนที่ ไม่มีอะไรเลย มีทั้งติดหนี้มีทั้งบ้านที่จะต้องผ่อนมีทั้งรถที่จะต้องผ่อนมีทั้งลูกเด็กเล็กแดงที่เพิ่งคลอดออกมาต้องใช้ค่านมค่าแพมเพิร์ส ผมบอกเลยว่าจุดจุดนั้นมันแย่มากกว่าคุณอีกเยอะ ผมอยากจะบอกครับให้ทุกคน รู้ว่าสิ่งที่เราเป็นตอนนี้เนี่ย ไม่มีใครลำบากน้อยมากไปกว่าใคร เออขอให้รู้ว่าทุกคนลำบากเหมือนกันขอให้ทุกคนรู้ว่า ผมยังเป็นกำลังใจอีกหนึ่งช่องทางว่าเฮ้ย โควิดมันมันไม่ได้ทำร้ายแค่คุณคนเดียวนะมันไม่ได้ทำร้ายแค่ครอบครัวคุณนะ หลายๆคนฆ่าตัวตายกับโลกโลกนี้หลายๆคนฆ่าตัวตายเพราะว่ามันหมดจุดสิ้นสุดบางคนลงทุนร้านอาหารไปเยอะมาก บางคนจ่ายเงินกับค่าโรงแรมที่จะเปิดตั้งใหม่กิจการตั้งใหม่ กลับกลายมาเกิดโลกโลกหนึ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้ ทุกอย่างเป็นศูนย์ แต่ผมเชื่อครับว่าสักวันหนึ่งมันจะทำให้หลายๆคน มีความสุขขึ้นมันจะเป็นอีกจุดจุดหนึ่งที่เริ่มต้นเปลี่ยนชีวิตเรา ขอแค่อย่างเดียวครับ ขอแค่ให้เราเข้าใจและอยู่กับมันให้ได้ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมไม่รู้หรอกว่ามันจะอีกนานแค่ไหนที่ผมจะได้กลับไปบิน มันจะอีกนานแค่ไหนที่โลกมันจะเปิดเหมือนสมัยก่อนมันจะอีกนานแค่ไหนที่เราจะ ได้มีโอกาสเดินทางไปด้วยกันอีก ผมไม่รู้ ซึ่งณเวลานี้ไม่มีใครรู้เลย แต่ผมขอให้ทุกคนมีกำลังใจที่จะสู้ต่อไปขอให้ทุกคนได้รู้ว่าเฮ้ย อาชีพของคุณคนเดียวเนี่ยมันมันไม่ได้เป็นเครื่องวัดนะว่าชีวิตคุณจะพัง มันไม่ต้องบอกหรอกว่าเฮ้ยผม แย่แล้วคุณต้องแย่ด้วยบางคนนะครับ ถือโอกาสที่ดีด้วยซ้ำในช่วงของโควิดที่ไม่มีอะไรเลยนะครับ รถห้ามไปเอ่อห้ามออกจากนอกบ้านห้ามเดินทาง แต่ยังมีอีกหนึ่งอาชีพหรือหลายๆอาชีพที่เกิดเพราะช่วงโควิด เห็นไหมครับ มันไม่ได้มี เรื่องร้ายเพียงอย่างเดียวมันยังมีในความดีในความโชคร้าย อย่างตัวอย่างเช่นโลกอาชีพไหนล่ะที่มันจะทำให้ทุกคนได้เดินต่อทำให้ทุกคนได้มีงานทำเอาง่ายๆเลย จากที่เราไม่เคยได้สั่ง Grab Food เราไม่เคยได้สั่ง Food Panda เราไม่เคยได้สั่ง Messenger มารับงานถึงบ้านเรา แต่ผู้คนเหล่านั้นนะครับบางคนลืมตาอ้าปากได้ในช่วงของโควิดสามเดือนบางคนซื้อบ้านได้ซื้อรถได้ภายในช่วงของโควิดเห็นไหมครับ ในเรื่องร้ายมันยังมีเรื่องดีๆเสมอผมอยากให้ทุกคนรู้ว่า เราไม่ใช่คนโชคร้ายคนเดียว และเราก็ไม่ใช่คนโชคดีเสมอไปเพราะฉะนั้นเนี่ยต่อจากนี้ไปครับเราต้องอยู่กับชีวิตความเป็นจริงเราต้องอยู่กับคำว่า new normal new normal ของผมคืออะไร ผมต้องบอกก่อนว่าผมเปลี่ยนชีวิตความเป็นอยู่เป็นอย่างมากเลยนะ จากที่เคยที่ในประเทศไทยเนี่ยผมแทบไม่ได้อยู่เลยเดือนหนึ่งผมอยู่ในประเทศไทยไม่เกินไม่เกินห้าวันอะอย่างเยอะเลยนะ ห้าวันนี่คือเยอะมากๆแล้ว ปกติแล้วคือผมอยู่แค่ไม่เกินสามวันห้าวันนี่คือเยอะมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยในทุกๆเดือนปัจจุบันนี้เนี่ย ผมผันแปรตนเองนะครับผมมีการเดินทางในเส้นทางใหม่ผมได้ทำอะไรสิ่งที่ผมไม่เคยรู้ผมได้ ได้มีเวลามากขึ้นกับสิ่งที่ ที่ผมไม่เคยเห็นนะครับนะผมทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ย มันไม่ได้แย่เสมอไปนะแต่แค่มันอาจจะลำบากมากกว่าก่อนต้องยอมรับว่าลำบากจริงๆลำบากจริงๆเพราะว่าไกด์เป็นอาชีพที่โดนก่อน อาไกด์เนี่ยถ้าจะโดนโดนอะไร ศิลปะวัฒนธรรมการเมือง หรือแม้กระทั่งในส่วนของโรคภัยไข้เจ็บไกด์จะเป็นอาชีพแรกที่จะโดนทุกสิ่งอย่าง จะโดน โดนเขาเรียกว่าโดนกระทำมากก่อนกว่าทุกๆอาชีพ เพราะว่าไกด์อยู่กับสังคมวัฒนธรรมการเมืองนะเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่คาดหวังไม่ได้และไม่มีสิทธิ์คาดหวังแล้วก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา ไกด์โดนก่อน ไกด์ไม่มีงานทำพรรคพวกผมเพื่อนผมทุกคนปัจจุบันนี้ไปทำอะไรกันบ้าง หลายๆคนไปขายของ ถามว่าขายได้ไหมอ่ะพูดกันตรงๆอ่ะทุกคนรู้อยู่แล้วไม่ต้องตอบคำตอบผมหรือใครอยากจะพิมพ์คำตอบรบกวนลงไปคอมเมนต์ด้านล่างในในในช่องคอมเมนต์ได้เลยผมมั่นใจว่าหลายคนมากที่ ทำงานไม่ได้เริ่มต้นใหม่ไม่ได้นะครับนะแต่ผมยังโชคดีที่ผมยังมีโอกาสได้เริ่มต้นผมยังโชคดีที่ผมได้ได้เดินเดินในเส้นทางที่ผมไม่เคยเดิน ถามว่าลำบากไหมลำบากมากชอบไหมไม่ได้ชอบ แต่ผมมีความสุขที่จะเริ่มต้นใหม่ผมยอมรับกับความเป็นจริงได้เพราะฉะนั้นครับ ผมแค่ขอแค่ให้ทุกคนได้ยอมรับความเป็นจริงสู้กับมันให้ได้ วันนี้ครับเห็นไหมจากที่สามเดือนทุกอย่างเงียบเชียบทุกอย่างเงียบไปหมดแม้กระทั่งโลกแม้กระทั่งถนนแม้กระทั่งหนทางทุกอย่างเงียบแม้กระทั่งรถยังไม่มีวิ่งแต่ปัจจุบันนี้ครับผ่านมาแค่ไม่เกิน สี่ห้า เดือนเอง ทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิมแล้ว แต่ทุกคนยังไม่ลืมที่จะทำสิ่งนี้ เห็นไหม เรื่องของแมสนะครับผมอยากให้ทุกคนอย่าลืมนะครับป้องกันตัวเองเสมอๆซึ่งโรคนี้มันยังไม่ได้หายไปมันยังไม่มีวัคซีนในการที่จะแก้ไขรักษาโรคใบนี้ นะครับไม่ไม่มีวัคซีนที่จะแก้ไขโรคนี้ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้ทุกคนได้ระมัดระวังตัวเองใส่แมสครับนะรณรงค์เลยขอให้ทุกคนได้อยู่ขอให้ทุกคนได้ทำตามไม่ต้องสนใจหรอกครับว่าเอ้ยกูไม่ติดกูจะใส่ทำไมนะครับคำคำพูดคำนี้เนี่ย สหรัฐอเมริกาพูดก่อนเราทุกวันนี้เขายังใส่ อังกฤษพูดก่อนเราทุกวันนี้เขาก็ใส่เพราะฉะนั้นเราอย่าเอาคำนี้มาเป็นข้ออ้างที่จะไม่ใส่แมสอย่าเอาคำนี้มาเป็นข้ออ้างว่าเราไม่ติดโรคทำไมเราต้องใส่ เนาะมันเป็นอย่างเดียวที่ทำให้เราอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้เพราะเราใส่แมสประเทศไทยถึงได้ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งในส่วนของการรักษาโรคได้เพราะเนื่องจากว่าประเทศไทยเนี่ยนะครับทุกคนกลัว คนไทยทุกคนกลัวที่จะจะต้องอยู่กับโรคคนไทยทุกคนกลัวที่จะต้องเจอเจอเจอเรื่องร้ายๆนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนกลัวเราอย่าเป็นพาหะไปให้คนอื่นเขาเราดูแลตัวเองแล้วเราก็จะไม่ปล่อยพาหะให้คนอื่นนะฮะวันนี้ครับ ผมมาพูดตรงนี้เพราะอะไรผมอยากให้ทุกคนได้รู้ว่า ทุกๆคนมีความคิดทุกๆคนมีกำลังใจทุกๆคนมีการตัดสินใจ แต่ขอให้ตัดสินใจและเดินหน้าต่ออย่าท้อกับสิ่งที่เธอเจออย่าท้อกับสิ่งที่เคยเห็น และก็อย่าหนีมันไป นะเราต้องอยู่กับมันให้ได้เพราะเราไม่รู้เลยว่าโลกนี้จะหายจากเราไปเมื่อไหร่โลกนี้จะทำให้เรากลับมาเหมือนเดิมได้อีกเมื่อไหร่ ขอให้ทุกคนมีความสุข ขอให้ทุกคนได้รู้ว่าเฮ้ย เราต้องอยู่ด้วยกันได้แล้วมีโอกาสผมจะพาทุกท่านไปเที่ยวอีก เนาะวันนี้ผมขอลาด้วยบรรยากาศดีๆแบบนี้กับบรรยากาศสวยๆบริเวณริมชายหาดบางแสนนะครับนะที่ ต้องบอกเลยว่าชายหาดบางแสนไม่เหมือนเดิมอ่ะเห็นไหม คือถ้าใครรู้ว่าเฮ้ย ก่อนที่หน้านี้เนี่ยมันมีปัญหามากมาย คนไม่อยากมาเที่ยวคนกลัวที่จะเที่ยวแต่ตอนนี้ครับ คุณลองมองกลับขึ้นไปสิ ทุกคนพร้อมที่จะกลับมาเที่ยวได้อีกทุกคนพร้อมที่จะเปิดใจรับฟังแล้วแต่ขออย่าให้ลืมเรื่องของการดูแลตัวเอง วันนี้ฝากไว้กับบรรยากาศสวยๆแล้วเจอกันใน อี พี ถัดไปครับ ถ้าใครสนใจหรืออยากมีข้อแลกเปลี่ยนอยากให้ผมตอบเรื่องอะไรรบกวน พิมพ์ในใต้คอมเมนต์ด้านล่างไม่ว่าจะเป็น YouTube ก็ดีหรือ Facebook ก็ดีพิมพ์ภาษาไทยได้เลยคำว่าสองไกด์ป่วนชวนท่องโลก สองใช้เป็นสอเสือออ่างงองูนะครับสองไกด์ป่วนชวนท่องโลกแล้วเราจะได้พบกันไม่วันนี้และหรือวันต่อๆไปเราจะกลับมาพบกันอีกครั้งแน่นอนครับ ขอบคุณครับ